Everything in One by ตราเพชรตอนคุ้มแดด คุ้มฝน วิธีการก่อสร้างหลังคาในปัจจุบันก็คือ การประกอบโครงเหล็กขึ้น แล้วใส่หลังคาลงไป ส่วนใหญ่เป็นการทำที่หน้างานเป็นหลักทำให้มีความล่าช้าของการทำงาน รวมทั้งเกิดปัญหาตามมาเมื่อบ้านเสร็จ ไม่ว่าจะรั่วซึม หรือโครงหลังคาที่ไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นวันนี้เรามารู้จักระบบหลังคา Diamond Ultra Truss กันครับ ซึ่งเป็นระบบหลังคาที่ถูกออกแบบมาอย่างรัดกุม ด้วยวิศวกรที่มีความชำนาญ ทุกชิ้นส่วนผลิตแล้วเสร็จจากโรงงาน พร้อมประกอบขึ้นรูปด้วยอุปกรณ์ติดตั้งโดยเฉพาะ เหล็ก Ultra Steel จะไม่ถูกเชื่อมด้วยความร้อนแม้แต่น้อย จึงมั่นใจได้ในความแข็งแรงของเนื้อเหล็ก Ultra Steel ผ่านกระบวนการรีดเย็นและเคลือบด้วยสาร Super Dryma เพิ่มความแข็งแรง ทนไฟ ปลอดสนิม และยึดโยงโครงสร้างน็อตสกรูได้ดียิ่งขึ้น เนื่องจากสกรูถูกล็อกด้วยปุ่มของผิวของเหล็ก Ultra Steel ทำให้โครงหลังคาแข็งแรงมากขึ้นไปอีก เมื่อมีโครงหลังคาที่ดีแล้ว วัสดุมุงหลังคาที่ดีก็มีส่วนสำคัญ หากคุณต้องการความคุ้มค่าคุ้มราคา ทุกๆคนมักนึกถึงกระเบื้องลอนคู่ แต่วันนี้กระเบื้องมุงหลังคาจตุรอนตราเพชรเป็นมากกว่าแค่ความคุ้มค่า แต่มันคือนวัตกรรมของหลังคา เมื่อมีสีลอน ด้วยระบบลอนที่สามารถระบายน้ำได้รวดเร็ว ทำให้ป้องกันปัญหาการรั่วซึม กระเบื้องจตุรอนมีความหลากหลายของสี ให้สามารถเลือกใช้ได้ถึง 13 เฉดสี ที่บ่งบอกความเป็นคุณ แต่ถ้าหากต้องการความแตกต่างที่เหนือกว่า กระเบื้องหลังคาอดามัสคือคำตอบของคุณ กระเบื้องคอนกรีตเรียบหรูด้วยขนาด 33 คูณ 42 เซนติเมตร เรียงซ้อนลงตัวด้วยบัวและครอบปิดที่ถูกออกแบบมาให้ป้องกันการไหลย้อนของน้ำอย่างสมบูรณ์ ลุ่มลึกด้วย 18 เฉดสีตามรสนิยม ที่จะไม่จางหายไปตามกาลเวลา เท่านี้ปัญหาแดดฝนก็จะไม่มีทางกล้ำกรายบ้านอันอบอุ่นของคุณได้อีกต่อไป ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center 02 619 2333 หรือ www.dbp.